ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับผมการนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาทำเกี่ยวกับการ แปลงไฟล์ง่ายๆนะครับผมโดยหลายวันก่อนก็มี คนถามเข้ามาเยอะนะครับเกี่ยวกับการแปลงไฟล์ raster ให้เป็น Polygon ครับเพราะว่าบางคนพบปัญหาว่าเอ้ยมัน error นะแปลงเป็น Polygon ไม่ได้มันขึ้น error ทำไงถึงจะให้มันแก้ไขปัญหานี้ได้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพามาดูครับถึงสาเหตุที่มัน error แล้วก็ วิธีการแก้ไขปัญหาแล้วก็ให้ได้มาซึ่ง ไฟล์ Polygon นะครับที่ ถูก convert มาจากไฟล์ raster นะครับผมโดย ข้อมูลวันนี้ที่ผมจะมายกตัวอย่างจะเป็นข้อมูล Digital Elevation Model นะครับหรือว่าระดับ ข้อมูลความสูงต่ำนี่เองครับผมซึ่ง ผมก็ได้คลิปมาในพื้นที่เล็กๆนะครับเพื่อ ลดเวลาในการ process ของมันนะครับผมซึ่ง อันดับแรกครับผมก็จะลองทำข้อมูลให้มันสามารถที่จะแปลงเป็น Polygon ให้ได้ก่อนครับผมก็จะ classify มัน classify ความสูงของมันเป็น ห้า ระดับนะครับ แบบนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีตั้งแต่สีเขียว สีเขียวอ่อนไปจนถึงสีแดงนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลความสูงในช่วงต่างๆนะครับผมแสดงออกเป็นสีต่างๆ ซึ่งสีต่างๆเหล่านี้ เราก็จะแปลงมันครับให้เป็นตัว Polygon นะครับผม ซึ่งถ้า basic ง่ายๆเลยก็คือเราจะไปกันที่ตัว conversion tool นะครับ แล้วก็ from raster แล้วก็มองหาตัว raster to polygon หรือเราจะ search หาก็ได้นะครับ พิมพ์หาเป็น raster to polygon จะเห็น raster to นี่มากมาย ก็พิมพ์อีกแล้วว่า polygon โอเค raster to polygon เห็นไหมครับ อันไหนก็ได้ เมื่อคลิกเข้าไป มันก็จะให้ใส่ตัว input raster ที่เป็น ตัว raster ของเราแล้วก็เอาเข้าไป แล้วก็ fill ก็เลือกเป็น value พื้นที่ก็ตามนี้ไปก่อนนะครับ ก็กดโอเค ถ้าใช้วิธีนี้เรา classify เสร็จแล้วเราแปลงเป็น polygon เลย เราจะมาดูกันว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรไหม หรือมันจะเกิด error ตรงไหนไหม ซึ่งตอนนี้จากผลก็คือมันกำลัง process อยู่นะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวข้อมูลนี้เป็นข้อมูล ที่ resolution ที่ความละเอียดมันค่อนข้างที่จะสูงครับ ก็คือ สิบสองจุดห้า เมตรนะครับ จากดาวเทียม ออรัสฟอร์ซ่านะครับ ก็ ถ้าใครที่ใช้พื้นที่ใหญ่ มันก็จะใช้เวลานานขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม ซึ่งถ้าสังเกตดูนะครับ ข้อมูลที่เรา classify เสร็จเนี่ยเราแบ่งเป็น ห้า ระดับก็จริง แต่ ในแต่ละระดับเนี่ยเขาแบ่งเป็นช่วงเห็นไหมตั้งแต่ช่วง หนึ่งร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็คือสีเขียวเข้ม ช่วง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึงช่วง สองร้อยสิบเจ็ด ก็คือสีเขียวอ่อน ไล่จนมาถึงช่วง สี่ร้อย ถึง หกร้อยสี่สิบหก ก็เป็นสีแดง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันอยู่ในช่วงอยู่ ซึ่งมันก็หมายความว่าไง มันหมายความว่าสีเขียวทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ค่าค่าเดียวนะ มันเป็นค่าที่รวมกันระหว่าง หนึ่งร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซึ่งอ่าพอเรามาทำอย่างเงี้ย Polygon มันก็จะไม่รู้ว่า เอ้ย อันไหนเป็น มันควรจะแยกเป็น Polygon ทั้งหมดเลยหรือเปล่า หรือว่าควรจะเป็นอันเดียวอย่างเงี้ย ซึ่งปัญหาเนี้ยเราก็ควรที่จะ มันจะเป็นทำให้เกิดเป็น error ขึ้นมา ทำให้มันไม่สามารถที่จะทราบ หรือมันไม่สามารถที่จะแบ่งได้ว่า ตัว raster ไหนที่ควรจะเอาเป็น Polygon นั้น มันไม่ใช่อันเดียวเห็นไหมสีเขียวเนี่ยเราอาจมองเห็นว่าเป็นอันเดียว แต่ความจริงแล้วมันเป็น หลายอันเลย โอเคโชว์ค่อนข้างช้านะครับ นี่ ซึ่งก็ถามว่าตัวนี้มันได้ไหม เรามาดูกัน เยอะมาก เพราะว่ามันทำ <laughs> ทำให้ทุก raster เป็น Polygon หมด ก็คือมันทำให้ไอตัว raster ที่เป็นพิกเซลพิกเซลทั้งหมดนะครับ กลายเป็น Polygon มันเลยมีเยอะมาก ซึ่งเราไม่ต้องการอย่างนั้น เราต้องการให้ในแต่ละ แต่ละแต่ละพิกเซลของมันที่รวมกันเป็นสีเขียวเนี่ย เป็นเป็นอันเดียวนะ เป็น layer เดียว เป็นข้อมูลเดียว สีเขียวก็เป็นข้อมูลหนึ่ง สีเหลืองข้อมูลหนึ่ง สีส้มข้อมูลหนึ่ง แล้วก็สีแดงข้อมูลหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะ reclassify ใหม่ บอกมันว่า มันไม่ใช่แค่ช่วงนะ มันเราไม่อยากเอาเป็นช่วงละ อยากเอาเป็นค่าค่าหนึ่งเลย ให้ ร้อยสิบแปดถึงร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นหนึ่งค่า ร้อยหกสิบห้าถึงสองร้อยสิบเจ็ด เป็นอีกหนึ่งค่า แต่ละช่วงคือหนึ่งค่า ซึ่งเราก็ต้องใช้เครื่องมือที่เรียกว่า reclassify นะครับ แล้วก็พิมพ์หาเอาง่ายที่สุด เอา reclass พิมพ์ที่นี่ก็ได้ เราเห็นเอ่อ classify ก็ได้วะ ปึ๊บ อ่า reclassify spatial analysis tool แล้วก็เลือกมา ปึ๊บ แล้วก็เอาตัว dem ที่เราแบ่งคลาสไปกี่คลาสที่เราต้องการเข้าไป แล้วก็เอาเป็น value นี่แหละครับ อ่าฮะ ก็มีห้า ห้าคลาสเห็นไหม แล้วก็แบ่งว่าให้ตัว ร้อยสิบแปดถึงร้อยหกสิบห้าเป็น หนึ่งนะ เป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า แล้วเราค่อยมา เปลี่ยนตัว label มาอีกครั้งว่าให้เป็นช่วงเป็นอะไรก็ว่ากันไปครับ ทีนี้เราจะแบ่งคลาสของมันให้เป็นค่าค่าเดียวก่อน อ่า แบ่งช่วงของมันให้เป็นแค่ค่าค่าเดียวก่อน แล้วก็ก็ เลือกที่ save อาจจะใส่คำว่า reclass ก็ได้ครับ เพื่อให้แยกออกจากกัน แล้วก็อย่าลืม .tf นะครับ ในไฟล์ raster โอเคไป โอเค ทีนี้ ในแต่ละค่าของมันก็จะเป็น เลขละ เราเห็นว่าจะมีทั้งหมด ห้า attribute เนี่ยมี ห้า อันใช่ไหมครับ มี ห้า แถวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พวกนี้ ซึ่งก็จะเป็นตัวแทนในแต่ละ ข้อมูลของเรา ถ้าเรากลัวหลง เรากลัวจะไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน แล้วก็ label มันให้มันตรงกับตัวช่วงของเราก็ได้ แต่แค่ข้อมูลของเราจะไม่ได้เป็นช่วง แต่จะเป็นค่าใครค่ามันแล้ว ทีนี้เราก็จะทำการ ทำให้เป็น polygon ได้ง่ายละ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ conversion to แล้วก็ raster to polygon แล้วก็เอาตัวใหม่ที่เรา reclassify มา เอาค่า value ตัวนี้ ก็ทำให้เป็น to polygon ยู พี บี save แล้วกดโอเค นี่ ค่าที่ได้มาก็จะเป็น อ๋อโทษทีครับ อันนี้ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไป เนี่ยพอไป select feature มันเห็นไหมมันเลยทำให้ แปลงเป็น polygon แค่ค่าเดียว เราควรจะไม่ต้องไป select อะไรมันเลย ก็เอาไหมครับ ปึ๊บ อ๋อ อ่าเราเห็นว่าโอเค ทีนี้มันจะเป็นสีเดียวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เราต้องไป assign ให้มันใหม่ว่าให้มัน categorize ให้มัน categorize เป็น category เป็น ตาม grid code นะคือหนึ่งถึงห้าตัวนี้ เห็นไหมก็ได้สีที่ต่างกันออกมา ก็จะโอเค แล้วก็ท่านี้เราก็จะสามารถแปลงตัว raster ให้เป็น polygon ได้ โดยแต่ละ แต่ละ polygon เราก็จะเป็นค่าค่าหนึ่ง ซึ่งมันก็หมายถึงอันเดียวกันเลย ค่าที่หนึ่งก็คือค่าช่วง หนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า นี่แหละ แต่แค่เราเราบอกว่าสีฟ้านะคือช่วงนี้ แต่เราไม่สามารถระบุได้ว่าเซลล์ไหนคือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซลล์ไหนคือ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับในการ แปลงข้อมูลที่เป็น raster ให้เป็น polygon นะครับผม